ท่านมิโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับเรื่องท่านผู้เฒ่าฟังกันต่อไป ปฏิปทาใดที่ท่านทั้งหลายเห็นว่าสมควรกับจริยาของท่านก็สอนกันมาแล้ว สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องคิดเรื่องพิจารณา เป็นอันว่าขอย้อนนิดหนึ่งท่านกล่าวว่าคืนนี้ตอนหัวค่ำทำได้เล็กน้อยแล้วก็เพลีย เมื่อนอน เมื่อเพลียเพลียแล้วก็นอนพอนอนจิตจับสมาธิ เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จจิตก็มีกำลัง เข้าพิญญาพระสมาบัติ ถึงเวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งมองดูเวลามันเหลือเวลาอีกหน่อยเดียวก็เช้าทำต่อไป พอเช้ามืดทำไปเห็นพื้นชั้นบน เป็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไม่ถึง ตอนนั้นปรากฏว่าเห็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระมหากัจจายนะ แล้วก็ ใครบ้างก็ไม่ทราบฮะ ท่านเขียนไว้3 องค์ เห็นจะเป็นพระอนุรุทธอีกองค์ เขียนไม่ชัด ยังโงกหน้ามาบอกฉันจะช่วยแต่ถ้าว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยืนประทับเห็นพระพักตร์บอกองค์นี้เธอช่วยไม่ได้ฉันต้องช่วยเองเพราะมาจากพุทธวิสัยคือปรารถนาพุทธภูมิ และพระองค์ก็ทรงเอามือกวนยาแล้วก็ส่งให้ ตามบันทึกของท่าน ท่านกล่าวว่าเราบ้วนลงไปเสียก้อนหนึ่ง แล้วก็กลืนเข้าไปบ้าง เสร็จแล้วก็มีความรู้สึกตัวว่าขึ้นไปยืนอยู่ชั้นบน ไปยืนอยู่ชั้นบนได้แค่ด้านนอก ไปยืนอยู่แค่ด้านนอกนะก็เข้าข้างในไม่ได้ มีข้างในมีฝาโปร่งกั้น เลยเห็นพระ สงฆ์ทั้งหลายเยอะและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในนั้น ขณะนั้นเราเปล่งอุทานว่าสุขขังสุขขังสุปฏิทิตัง จำให้ดีนะ ว่าสุขขังสุขขังสุปฏิทิตัง และอย่าเข้าไปในห้องกันในห้องที่กั้นนั้น เห็นท่านพระสารีบุตรยืนอยู่หน้าประตู ท่านบอกว่ายังเข้าไม่ได้ ถามท่านว่าที่เราเข้า ที่เรายืนอยู่ที่ เอางี้ดีกว่าท่านใช้คำว่าเรา ถามท่านว่าที่กระผมยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ท่านพระสารีบุตรบอกว่าตอนที่ยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเขตของอรหัตมรรค ในห้องนั่นเป็นเขตของอรหัตผล และกราบเรียนท่านว่าเมื่อไรจะเข้าได้ครับ ท่านบอกว่าเห็นจะเป็นวันแรมค่ำกระมัง ฟังคำให้ดีนะ ท่านใช้เวลาไม่จำกัดเพราะว่าดีไม่ดีท่านเร่งรัดจะถึงเร็วกว่า เห็นจะเป็นเวลาแรมหนึ่งค่ำกระมังจะเข้าได้เพราะว่าสมเด็จท่านช่วยจึงเร็ว ถ้าว่าท่านไม่ช่วยเร่งรัด <coughs> ก็จะต้องถึงเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2507 ปีอีกหนึ่งปี เรียกคำว่าช่วยในที่นี้นะจงจำให้ดีนะว่าเรื่องพระศาสนาเรานะช่วยกันโดยวิธียกไม่ได้ คือช่วยก็ช่วยแนะนำชี้จุดใกล้ๆจิตจุดเฉพาะ แล้วก็ช่วยแนะนำว่านี่มากเกินไปหย่อนมาสักหน่อยหย่อนเกินไปเร่งไปอีกนิดนี่ก็ช่วยกันแบบนี้ช่วยบอก ถ้าช่วยแนะนำถ้าเราไม่เอาถ่านก็ไม่มีทางอย่างพวกเราเนี่ย ที่อยู่กันมากๆนี่ฟังกันทุกๆวันเนี่ยถ้าไม่เอาถ่านเสร็จแล้วก็โน่นละอเวจีมหานรกทะโลกันนั่นแหละ ฟังกันวันตั้ง4 ครั้งถ้าไม่ได้อะไรเลยมันจะไปได้ดีได้ยังไงก็ที่เขาไม่ฟังเนี่ยเขายังได้ดีกัน อย่างท่านผู้เฒ่านี่ท่านไม่มีโอกาสจะรับฟังอย่างนี้ถ้ามีตำราแบบนี้ท่านคงไปนานกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นว่าให้จำคำว่าช่วยไว้คำว่าช่วยเนี่ยมันจะยกยอปอปั้นช่วยแนะช่วยนำช่วยทำให้ถูกให้ต้อง ท่านกล่าวแต่ว่าแต่นี่ท่านช่วยให้เร็วเข้า แล้วเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระอริยสงฆ์หลายรูปถือสายสิญจน์ สลับกัน นั่งอยู่ข้างหน้าท่านสวดว่าโคธมเกหิ อย่างนี้เป็นต้น ในบทวิรูปักเข ฟังท่าน แล้วก็ถามท่านว่าการสวด จะมีผลอะไรท่านว่าการสวดจะได้ให้คนเขาเมตตาเรา ท่านบอกว่าท่านถามท่านพระสารีบุตรว่าจะเอาไปใช้อะไร ใช้อะไรได้บ้าง ท่านบอกว่าก็เราไปเสกของให้คนกินให้คนใช้เช่นแป้งสีผึ้งน้ำมนต์เป็นต้น ได้ทุกอย่างเสกอะไรก็ได้อธิษฐานให้คนมีเมตตากันให้มีความรักกัน จะมีประโยชน์ให้โลกมีสันติสุขยิ่งขึ้น มีแต่ความสุข แต่คนรักกันทั้งหมดแล้วโลกมันก็มีความสุข นี่หมายความคนประเภทนี้ที่ได้ของไปใช้กันนะ ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่มี ต้องรู้ ไม่ใช่นั่งเสกตรงนี้โลกก็มีความสุขทั้งหมดถ้าจะให้ดีนะ กลางคืนทุกคืนนั่งทำสมาธิเอาคาถาบทนี้ทำสมาธิสักทุกคืนดีไหม อันนี้ฐานใจไว้ให้โลกทั้งโลกนี้คนจงรักกันสงสารกันเมตตากันปราศจากความเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ขอทุกคนมีความเห็นจกเห็นใจเกื้อกูลซึ่งกันและกันจนโลกจะได้มีความสุข เอางี้น่ากูจะดีนะพวกเราน่ากูจะซ้อมกันสักทีนะ ใช้เวลาสักเวลาหนึ่งทำเป็นสมาธิจิต ขึ้นอะไรล่ะโคตมเกหินะในบทวิโรปเข ถึงเรื่องถึงเมตตังเมตตัง นะ ถึงจะปาตะแกหิอิเมเมตตังเมตตัง แค่ลงแค่เมตตังเมตตังก็แล้วกันนะ ไปดูในเจตนาน ท่านกล่าวว่าโลกจะมีความสุขขึ้น ยังได้ทูลถามต่อไปว่าเมื่อไร กระผมจะเสร็จกิจสักทีครับนี่เอาเข้าเรื่อยนะ ถ้าก็วันแรม9 ค่ำ ท่านบอกมาบอกแรม9 ค่ำจะได้เสร็จกิจ ท่านคงขี้เกียจมั้ง ถามบ่อยๆ ไม่จำสักที เพราะท่านก็สงสัยเรื่อย นี่ท่านบอกว่าคำภาวนา ท่านอาจารย์ใหญ่ให้ใช้นิพพานสุขขัง ท่านบอกคำภาวนาเนี่ยควรจะใช้ว่านิพพานสุขขังนะ ความจริงคาถาบทนี้ที่อาตมาเคยบอกใครว่าภาวนาว่านิพพานังก็แล้วกัน เห็นว่าอารมณ์ยังอ่อนอยู่ก็จิตยึดพระนิพพาน แล้วต่อมาหลวงปู่ชุ่มท่านพบเข้าท่านบอกว่าต่อสุขขังพระตัวสิ บอกคนนั้น ว่านิพพานมันภาวนาว่านิพพานสุขขังนิพพานสุขขัง ถ้าหลวงปู่ชุ่มท่านตอบได้บอกได้อย่างนี้หลวงปู่ชุ่มท่านเป็นอะไร อันนี้แต่ผมก็ไม่วิจารณ์นะครับ นี่ถ้าอาจารย์ใหญ่บอกให้ภาวนาว่านิพพานสุขขังนะเห็นไหมการปฏิบัติเนี่ยมันไต่เต้าตามกัน มันหนีกันไม่พ้นก็ยังไงไงถ้าไปเจอจุดแล้วก็ต้องหาเข้าจุดนี้เหมือนกัน ไอ้ประตูที่เข้ามันมีประตูเดียวจะเข้ามาจริงๆกี่ด้านก็ตามกี่ช่องแต่ประตูใหญ่เข้าห้องในมีช่อง มีประตูเดียว ถ้าใครไม่ผ่านประตูนั้นแล้วก็มันจะถึงจุดนั้นได้ยังไง วันนี้จบกันสักทีนะ ท่านบอกว่า จงนี้ให้ใช้คำภาวนาว่านิพพานสุขขัง หรือว่าถ้าจะเปล่งอุทานว่าสุขขังสุขขัง สุปฏิทิตัง ก็สุดแล้วแต่อารมณ์ แต่ว่าเมื่อยามปกติให้ใช้ว่านิพพานสุขขัง อีตอนสุขขังสุขขังสุปฏิทิตังมันเป็นอุทานที่เปล่งออกมาโดยไม่ได้นึก แต่ยามปกติให้มันภาวนาว่านิพพานสุขขังให้มันเป็นอารมณ์และจิตพยายามนึกตัดอารมณ์อย่างอื่นตามที่กล่าวมา ท่านกล่าวบันทึกว่าพอจบแล้วเราก็ต่อสู้กับวิชา สู้กันอวิชชา คือได้เห็นจิตของท่านเนี่ย ท่านบอกว่ารู้สึกอวิชชาเบาไปไม่แข็งแรง ดูใจวันนี้คือดูจิตเขานั่นเอง ดูจิตนะใช้ญาณดูนะ ถ้าเราไม่มีญาณก็ดูอารมณ์ใช้ได้เหมือนกันอารมณ์มันเกาะอะไร เพราะวันนี้เหลือจุดโมอยู่นิดเดียว นอกจากนั้นมีรัศมีหมดแล้วมีจุดโมอยู่นิดหนึ่ง แต่ก็มัวบางๆท่านบันทึกบอกว่าดีใจจริงๆนอนไม่หลับเลย ตลอดคืน จะไม่หลับอะไรแล้วโอ้โถก็เช้ามืด ขึ้นจากหัวค่ำจะหลับสตาร์ทพืชขึ้นไป ลงมาตีหนึ่งแล้วสตาร์ทขึ้นไปอีกเช้ามืดลงมามันจะหลับอะไรทั้งคืนทั้งวันนี้ล่อ24 ชั่วโมงเลย แต่ว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องของผู้ทรงอภิญญาสมาบัติ อย่าตามกันนะ เพราะว่าท่านทิ้งขันเสียขันมันก็ได้พัก อารมณ์ของท่านไม่ได้พักแต่ว่าท่านอยู่เป็นสุขท่านพักจากกิเลสเป็นสุขกว่าพักธรรมดา นี่ขันธ์ห้ามันได้พักขันธ์ห้ามันหลับ มันในเมื่อเอาอาทิตย์สมานกายออกไปแล้วขันก็ทิ้งขันธ์ห้าไว้มันก็พักของมัน ความเหน็ดเหนื่อยจึงไม่มี ยังกล่าวว่าในระหว่างนั้น เห็นชาวบ้านวิ่งกันไปวิ่งกันมาวิ่งทวนสวนน้ำเชี่ยว มันเป็นภาพนิมิต ชาวบ้านวิ่งทวนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ท่านมองเห็นหญิงแก่ ทำท่าจะตาย บอกแกบอกโยม อย่าวิ่งทวนกระแสน้ำสิมันลำบาก วิ่งตามน้ำสบายแกก็ไม่ยอมเชื่อ แกก็ไม่ยอมเชื่อแกก็ทวนกระแสน้ำกันไป ท่านว่ายังไงเรานึกว่าอ๋อท่านบอกว่า ท่านคิดว่าภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของบุคคลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ จะตักเตือนสั่งสอนยังไงก็ไม่รู้จักเอา แล้วท่านก็เข้าอภิญญาพระสมาบัติไว้ทุกๆวัน และต่อนนี้ไปพระองค์ทรงตรัสว่าขอโทษผมอ่าน ผมอ่านตัดไปสักหน่อยข้ามไปนิดหนึ่ง แล้วท่านบอกว่าตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนบอกว่านี่เธอ หลังจากนี้ไปนะจงเข้าอภิญญาพระสมาบัติทุกๆวันนะ จะให้ผลแก่บรรดาประชาชนในปัจจุบันนี้จะให้ผลแก่เขามาก เพราะในฐานะที่เรามีคือชีวิตอยู่เพราะอาศัยชาวบ้านเลี้ยงเรา วัดวารามที่เราอยู่ผ้าผ่อนท่อนสบายที่เราใช้ร่างกายที่เรากินอาหาร อาหารที่เรากินเข้าไปยารักษาโรคเราอาศัยชาวบ้าน จงใช้อภิญญาพระสมาบัติเป็นปกติชาวบ้านที่เขาทำบุญด้วยจะมีผลตอบแทนในปัจจุบันและก็เป็นผลมาก ท่านบอกว่าท่านก็น้อมรับคำสั่งขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความปลื้มใจ หลังจากนั้นท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่5สิงหาคม 2506 เวลา 2:45 น.ตื่น จากหลับ คราวนี้ยังอ่านนะดิ นอนตื่นจากหลับ 2:45 น.เจริญสมณธรรมไปถึงตี 4พระมา คำว่าพระก็หมายถึงว่าถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาแจ้งว่าเจ้าเจริญธรรม อะไรเนาะ เจ้าเจริญธรรมให้แจ้ง ถึงไม่รักในฐานะที่ควรรัก ไม่เกลียดในฐานะที่ควรเกลียด ไม่โกรธในฐานะที่ควรโกรธ ไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรขัดเคืองอย่างนี้ ชื่อว่าได้อริยผลสมบูรณ์แล้ว เจ้าเป็นพระขีณาสพตั้งแต่เวลา4 น.วันนี้ ถ้ามองเล็บ กลางเดือน 9พอดี เห็นไหม โอ้โหเหนื่อยไหมเนี่ย จำให้ดีนะ แม่ผมชอบจำตอนสรุปนี่น่ากลัวจะต้องเขียนติดไว้ที่หน้าผากซะแล้วแต่กระจกคงไม่ได้ส่องฉันด้วย ท่านบอกว่าเวลา4 น.จำให้ดีนะวันที่5สิงหาคม 2506 เวลา 02:45 น.ตื่นจากที่นอน เจริญสมณธรรมทันทีจนถึง 4 นาฬิกา เป่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จพร้อมไปด้วยฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการอย่าลืม ได้มาแจ้งว่าเจ้าเจริญทำให้แจ้งถึง ไม่รักในฐานะที่ควรจะรักเห็นไหม เจ้ามีอารมณ์ไม่เกลียดในฐานะที่ควรจะเกลียด เจ้าไม่โกรธในฐานะที่ควรจะโกรธ เจ้าไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรจะขัดเคืองอย่างนี้ ชื่อว่าได้อริยผลสมบูรณ์แล้วคำว่าสมบูรณ์นี่ต้องเป็นอรหัตผล ฉะนั้นเจ้าจึงชื่อว่าเป็นพระขีณาสพคำว่าพระขีณาสพหมายความพ้นผู้มีอาสวะกิเลสทั้งสิ้นแล้วคืออรหันต์นั่นเอง เจ้าเป็นพระขีณาสพตั้งแต่เวลา4 น.วันนี้คือกลางเดือน 9พอดี ดีใจไหม ทำไม่ยากหรอกมั้งพยายามทำนะฝืนใจมาหน่อยนะเราจะไม่รักในฐานะที่ควรรักไอ้รักในรักด้วยหน้าของกิเลสนะอย่าลืมนะรักอยากจะได้ใครมาเป็นผัวอยากได้ใครมาเป็นเมีย เอากันง่ายๆนะ <coughs> รักด้วยเมตตาปราณีนี่ไม่เป็นไร และก็ไม่เกลียด ไม่ก็ไม่นอกจากไม่รักเป็นผัวเมียแล้วไม่รักผูกพันด้วยนะ มีความรักมีความเมตตาในพรหมวิหารแต่ไม่ผูกพันเขาจะตายเขาจะป่วยเขาจะเป็นนั้นมันเรื่องของเขา เราให้การเมตตาปราณีเป็นปกตินี่ผมขอขยาย แล้วมันทำหน้าเกลียดแล้วไม่เกลียดแต่ถ้าผิดระเบียบวินัยต้องลงโทษ เพื่อทรงความดี ไม่โกรธในฐานะที่ในฐานะที่ควรจะโกรธเราไม่โกรธแต่ต้องลงโทษเพราะเขามีความผิด ไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรขัดเคืองแต่เราก็ต้องลงโทษถ้าเขามีความผิดเพื่อรักษาความดีเขาไว้ ตอนนี้น่าฟัง <coughs> ฟังให้ดีนะไม่รักในฐานะที่ควรจะรัก ไม่เกลียดในฐานะที่ควรจะเกลียดไม่โกรธในฐานะที่ควรจะโกรธไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรจะขัดเคืองรำคาญไหม ผมว่าย้ำอย่างนี้เพื่อให้ท่านทั้งหลายรับฟังไว้ถ้าทำใจได้อย่างนี้เป็นพระอรหันต์ ในว่าเดี๋ยวเวลาพระอรหันต์สั่งลงโทษถามว่าโกรธหรือพระพุทธเจ้ายังสั่งลงโทษนี่พระเจ้าโกรธไหมล่ะ จำให้ดีนะ แม่นี่น่ากลัวท่านจะตัวลอยเลยนะ เมื่อได้รับพุทธพยากรณ์ว่าตี 4วันนี้พอตี 4ปุ๊บท่านก็มาหมายความเวลานั้นเองได้ตัดความเป็นอรหันตผลได้ตรงนั้น พอจิตเข้าถึงอรหัตผลพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จทันทีนั่นเองรับรอง ถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่6 สิงหาคม 2506 ตอนเช้าติดสงสัยในตน เพราะเรื่องความเป็นพระขีณาสพเอาเขาแล้วนักเกรงนักสงสัยมันต้องอย่างนั้น ใครว่าอะไรเชื่อแม้นี่พระพุทธเจ้าพูดในท่านยังสงสัยอยู่ตลอดเวลาก็เอาคนอย่าสงสัยที่อย่างเพราะว่าคนไม่ไว้ใจตัว แต่ว่าตอนเช้านี่นะ เวลาตื่นขึ้นมาแต่เช้า6 โมงเช้าเลย ก็เดี๋ยวยังไม่เช้าตรู่ไปบิณฑบาต กลับมาแล้วก็ปรากฏว่ามีคณะเบสิก แกก็มาชุมนุมกัน ว่าไอ้คนสันดานเลวๆแบบเนี้ยมันจะเอาดีได้ยังไงทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่นะ มานั่งรวมจากกลุ่มกันเขาก็พูดกันเขาไม่ด่าท่านหรอกเขาก็พูดเขาว่าใครก็ไม่รู้ ไอ้คนสันดานเลวๆเนี่ยเขาสอนแบบใหม่นะดีแล้ว แบบนี้เป็นวิธีลัดไม่รู้จักเอาทำไปไอ้เต่าพันล้านปี ไอ้คนประเภทนี้มันจะเอาดียังไงมันทำสำนักให้เสียซะด้วย แต่ความจริงไอ้คนแบบนี้แต่ควรจะหาทางไล่ไปให้พ้นจากสำนักนี้ ก็อย่างนั้น อาจารย์ใหญ่เขาว่า ก็อาจารย์ใหญ่ว่าลูกน้องก็ผสมผู้ดีว่าขี้ข้าก็พลอย เอาเขาก็ว่ากันเยอะ ดูสิตำบ้าบ้าบอโน่นไปเดินอยู่คนเดียวที่ป่าช้าบ้าง ไปอยู่ที่เมรุบ้างกว่าจะกลับมาก็ดึกดึกดื่นดื่น ไอเด็กสาวๆผู้หญิงสาวๆก็มาหาทั้งวัน นี่น่ากลัวจะหลงสาวๆไอ้เวลาที่ไปเดินอยู่คนเดียวตอนเย็นกลับมาไม่เป็นไร ไปนอนไปเดินอยู่ที่เมรุมันไกลดึกดึกดื่นดื่นนัดใครมาหามันก็ไม่รู้ แล้วก็กลางวันก็ทำตัวเหมือนพระศาสดาเหมือนกับพระอรหันต์ ไอ้คนอย่างนี้มันเป็นเชื้อสายของพระ ของใครล่ะเป็นเชื้อสายของพระเทวทัตว่าอย่างนั้น โอ้ยท่านก็ว่ากันแบบสบายๆเพลินๆฟังเพลินสบายใจ ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านก็นั่งอยู่ท่านก็ฟังเขาว่าบอกเอ๊ะ นี่เขาด่าเราเราก็รู้นี่นะ ถามใจว่าโกรธไหมใจมันยิ้ม ใจบอกยิ้มพวกนั้นเขาบ่นส่งเดชนี่เขาจะไปไหนกันนะ นี่เขาจะไปอเวจีนี่ท่านะ ท่านก็นั่งฟังแล้วจิตใจก็สบายแต่มันรู้ว่าเขาว่า รู้เขาด่า แล้วก็ต่อมาก็ปรากฏว่าวันนั้นแหมเทพธิดามาเป็นแถวจ้ะ สวยสวยแจ๋วแจ๋วมากันโอ้มีของสวยสวยตัวก็แต่งตัวสวย ของมาให้ก็สวยสวยประดับประดาของนิดของหน่อยก็แต่งเสียแพรวพราวสวยสดงดงาม บางทีไอ้กระดกกระดาษของที่ประดับมันมีราคามากกว่าของข้างในที่ให้ มาก็พูดจาปราศัยโอ้ลมแล้วก็พูดดีๆอย่าหาเขาโอ้ลมปฏิโลม พูดไพเราะเป็นจริยาที่ท่านในสมัยหนึ่งเป็นฆราวาส ถ้าสมัยนั้นถ้าพบคนแบบนี้แล้วก็พ้นกันไม่ได้แน่ ดีไม่ดีก็ต้องคลุกคลีกันพักหนึ่ง ถึงแม้จะไม่อยู่ด้วยกันนาน ก็เริ่มมีความสงสัยว่าเอ๊ะนี่เขาแต่งตัวสีเขียวก็รู้ว่าเขียวแดงก็รู้ว่าแดงชมพูก็รู้ชมพู ไอ้สีที่ชอบได้ชอบแต่งมานักสีเขียวอ่อนๆสีเหลืองสีอะไรพวกนี้ แต่งกันมาเข้ากับผิวเนื้อแม้เดินแลดูตะการตา เอ๊ะวันนี้มันมีทั้งสองอย่างแฮะ ถ้าว่าอย่างนั้น มีทั้งอารมณ์กระทบในด้านที่เรียกว่านินทาว่าร้ายเสียดสี ยั่วความโกรธ มีทั้งอารมณ์แห่งความรักพออารมณ์แห่งความรักพอสาวๆผ่านไปแล้วคนนั้นก็ปรึกษาเขาก็ว่านั่นไงล่ะ ทำตัวเป็นศาสดาทำเป็นผู้ดีผู้เด่น สาวๆมากันเป็นแถวแต่งตัวอย่างนี้ เอาของกำนันอย่างมาให้อย่างนี้นะมันควรจะหลบไปพบกันเวลากลางคืนในป่าช้าหรือว่าในป่าละเมาะไกลๆที่ทำท่าเป็นเดินจงกรมนะมันไม่ใช่มันไปนัดสาวๆมาพบกัน ท่านฟังท่านก็ยิ้มแต่ก็สงสัย ว่าเอ๊ะ นี่มันยังได้ยินเขาว่าอย่างนี้ยังรู้ว่าเขาว่านี่นะ รู้ว่าเขานินทา ถ้าเจ้าสาวๆมาก็สาวๆนี่เขาก็ไม่ได้มาชวนรักหรอกความจริงเขาก็มาตามอัธยาศัยของเขาเขาก็แต่งตัวให้สวยตามแบบฉบับ การที่จะของมาให้เขาก็ให้ด้วยความปราณีตเขาไม่ได้มาชวนรักชวนศึก จริยาวาจาเขาก็เรียบร้อยละมุนละไมน่ารัก แต่ถ้าว่า พวกนั้นก็มานั่งใสอยู่ตลอดเวลาก็สงสัย ว่าคนสวยก็รู้ว่าสวย ของสวยก็รู้ว่าสวย เขาว่าก็รู้ว่าว่า นี่จะเป็นพระขีณาสพจริงๆหรือเปล่านะ เราฝันไปเอาอีกแล้ว ฝันอีกแล้ว เป็นอันว่าตอนนั้นสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเสด็จถึงพอดี เจตัดให้โอวาทว่าสัมภเกสี ขึ้นชื่อว่าพระขีณาสพ มันยังมีลำพึง พระขีณาสพมีอารมณ์กระทบจิต ในอารมณ์ที่ขัดข้อง ทุกอย่างแต่ก็ระงับให้ได้ทันท่วงที นี่หมายความพระอรหันต์เนี่ยยังมีการรำพึง มีอารมณ์ที่เข้ามากระทบจิตเขาด่าโธ่ไม่ได้หูหนวกเนี่ย รู้เขาด่าเขาชมรู้เขาชม แต่ว่าอารมณ์ประเภทนี้เมื่อกระทบแล้วตัดทันทีคือไม่รับเลย กระทบปังหล่นตบนี่อารมณ์ของพระขีณาสพเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนั้น พระขีณาสพไม่ใช่เสาที่ปักไว้เฉยๆ เฮ้า ที่เรียกว่าพระขีณาสพก็เพราะว่าตัดอารมณ์ที่ขัดข้องได้ทันท่วงที อันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่รับฟังจำไว้ให้ดีด้วยนะ จำไว้อย่านึกว่าพระอรหันต์ไม่รู้อะไรเลยนะ นี่เป็นพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมจะอ่านให้ฟังอีกครั้ง ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาทรงให้โอวาทว่า พระขีณาสพมีรำพึง มีอารมณ์ กระทบจิตในอารมณ์ที่ขัดข้องทุกอย่าง แต่ก็ระงับเสียได้ทันท่วงที พระขีณาสพไม่ใช่เสาปักไว้เฉยๆที่เรียกว่าพระขีณาสพก็เพราะว่าดับอารมณ์ที่ขัดข้องได้ทันท่วงที เป็นอันว่าเรื่องราวของท่านผู้เฒ่าผู้นี้ก็จบลงกันลงเพียงเท่านี้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องราวของท่านหมดแล้วของบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อได้สดับแล้วจนจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตาม อย่างน้อยที่สุดเรามีทางสำหรับเดินคือมีบุคคลตัวอย่าง ถ้าเราจะทำอะไรก็อาจจะได้สมความปรารถนาโดยไม่ช้านัก สำหรับเวลานี้ก็ปรากฏว่าเหลือเวลาอีก1 นาทีขออยู่ดีกว่า ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งอิริยาบถตามวิสัยของท่านที่ตามท่านต้องการคือจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็ได้ จริยาใดที่ท่านผู้เฒ่าเล่ามาตั้งแต่ต้นจนอวสานที่ผมนำมาเล่าแทนท่านความจริงผมก็โมยหนังสือท่านมาเล่าให้ฟัง ขอทุกท่านเลือกจริยานั้นปฏิบัติตามอัธยาศัยของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ทรงสมาธิจิตรักษาไว้ให้มาก จะได้มีผลตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีความประสงค์ เอาละสำหรับเวลานี้มองดูเวลาก็หมดเวลาแล้วขอยุติเพียงเท่านี้ ขอทุกท่านที่สดับแล้วจงได้บรรลุธรรมตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานแล้วในปัจจุบันฉับพลันเถิดสวัสดี